ไม่เอาเขียวใช่ไหม
และถ้าไม่เอากล้าธรรมเนี่ยคำถามง่ายๆเลยนะ
อ่า
ช่างกล้านะ <laughs> แต่แต่เขากำลังจะกล้าอยู่นะ
อย่าลืมนะครับรัฐบาล เฉพาะกิจ ของอนุทินชาญวีรกูลสองเดือนสามเดือนน่ะ มีกล้าธรรม กับรวมไทยสร้างชาติกระโดดออกมาจากรัฐบาลเดิมของเพื่อไทยมาหนุนส่งนะครับ
ต้องบอกว่า
จึงออกฤทธิ์ออกเดชไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเก้าอี้
ต้องบอกว่าชุดแรกเลยเนี่ย
อ่า
สุชาติชมกลิ่น
ครับ
และตามมาด้วยผู้กองธรรมนัส
ผู้กองธรรมนัสครับ
แล้วก็มีบางก๊วนบางกลุ่มจะขอเข้ามาแต่ตกขบวน
อืม
แล้วก็ไม่เคยคาดคิดนะว่ากล้าธรรมจะเป็น
ใช่
จะถูกเมินแบบถึงวันนี้ยังไม่มีการคุยเลยทุกคนคิดว่าภูมิใจไทยเสร็จแล้วก็ต้องกล้าธรรมเสร็จแล้วก็เพื่อไทยใช่ไหม
ถูก อืม
มันน่าจะสเต็ปแบบนี้แต่ตอนนี้ภูมิใจไทยเพื่อไทย
แต่คุณ อนุทินยืนยันว่าเวลาทาบทามเนี่ย
ครับ
ชวนตามอันดับ
เอาไหม่
อาอันนี้อันนี้อันนี้คือคือนัยยะของคำพูด
พี่โอ
แต่ไอ้พรรคเล็กมันมาเป็นพรวนกันอยู่เนี่ย
พี่โอพี่ไม่
มันเลยไม่เป็นอันดับไง
ไอ้นั้นเขาเขาก็เรียกว่าการอธิบายเพื่อความชอบธรรมทางด้านการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่ากล้าธรรมก็มาห้าสิบแปดนะ
อ่าอ่า อืม
มาเยอะมากๆนะกินเป็นทุกพื้นที่ของประเทศเลยอ่ะกินไปทุกพื้นที่ของประเทศเลย
นัยยะที่ส่งผ่านเนี่ยมันกำลังนำไปสู่เรื่องราวในอดีตที่เคยตกลงกันไว้
ครับ ครับ
ว่ามาจัดตั้งรัฐบาลกันเสร็จบริหารไปและถ้าทำตามพันธสัญญาจบเมื่อไหร่นำไปสู่การเลือกตั้งเรากลับมาใหม่
อืม เออ
แต่ถึงตอนนี้อะไรดลใจให้ น้ำเงินไม่เอาเขียว
เออไม่โอเค ยังมีโอกาสอยู่
ยังมีโอกาสอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยอีกทีนึงยังมีโอ่กาสอยู่
อาอ่า
<laughs> มาดูปัจจัยตัวแปรเหตุผลอะไรถึงแบบเออไม่มีกล้าธรรมอยู่ในสมการอันนี้น่าคิดนะเพราะเดิมเนี่ยเออเป็นตัวเลขแรกๆเลยนะอ้าวกล้าธรรมวืดกรณีวืดร่วมรัฐบาลเนี่ยเพราะอะไรคำถามง่ายๆ
อืม เหตุผลแรกครับ
ครับ
หลายพื้นที่ครับตกลงกันไว้
โอ้ดิ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ จะเป็นทีเด็ดทีขาดของกลุ่มบ้านใหญ่
เออ
ปรากฏว่าสายน้ำเงินปะทะกับสายเขียวรุนแรงที่สุดครับ
แล้วก็เขียวไม่ถอย
ไม่ถอยครับ
บางคนก็ถ้าไปถามฝั่งน้ำเงินก็บอกขอให้ถอยแล้วไม่ถอย
อ่า
ทางฝั่งไอ้เขียวบอกว่าพื้นที่เราจะให้เราถอยทำไมมาดู
อ่า
ตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน
ครับ
เขตพื้นที่ที่เขียว กับน้ำเงินปะทะหนักทำให้บ้านใหญ่ของน้ำเงินเนี่ยไปพูดในที่ประชุมเลย
อืม
อย่าเอากล้าธรรมเข้ามา
อ่า
เพราะไม่ยอมหลีกทางเลยเอามาดูเลยสุพรรณบุรีเขตสามเป็นไง
เขตสามครับ กล้าธรรมส่งณัฐชาติวงศ์ประเสริฐครับ <laughs> ลูกชายของคุณกิจจาวงศ์ประเสริฐบ้านใหญ่ที่อู่ทองครับ
ครับ
เป็นคนสนิทสายใคร
เฉลิมชัย
สายเฉลิมชัยศรีอ่อนครับ
เออนี่
ไปล้มนพดลมาศศรีครับจากภูมิใจไทยอันนี้คือค่ายบรรหารบุรีครับ
คือต้องบอกว่ากล้าธรรมชนะที่สุพรรณบุรีนี่สุดยอดมากๆแต่การสุดยอดนั้น
อืม
<laughs> ได้ทำลายฝั่งของภูมิใจไทยอย่างหนักมากนะไม่พอใจอย่างหนัก
อย่างหนักครับ
<laughs> เรา
นี่การเมืองปกติเขาไม่ค่อยสับหลีกกันนะ
เขาไม่สำเร็จกัน
แต่รอบนี้สับหลีกอ้าวพ้นที่พื้นที่หนึ่งก็คือนครนายกเขตหนึ่งครับ
นคืรนายก อืม
ภูมิใจไทยส่งพลตำรวจตรีสุรพลบุญมา
ซึ่งเคยชนะใครนะฮะ
ผู้การแดง
ผู้การแดงเออโค่นผู้การแดงมาเก่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่
นี่
โดยการหนุนเนี่ยของเสี่ยจ้อนครับ
เออ
เสี่ยจ้อนคือสัญญาบุญหลง
ครับ
ที่นั่นก็จะมีสองบ้าน
อืม
หนึ่งบุญหลงกับสองวงประยูนครับ
เออ
ปรากฏว่าฝั่งกล้าธรรมหนุนปิยวัฒน์กิติธเนศวร
ชนะ
ชนะมา สองหมื่นห้าพัน ครับ
อ่ะสองเขตแล้วที่หนักๆมาเขตพัทลุงเนี่ยหนักมากๆนะเขตนี้ครับ
สองเขตแล้ว
พัทลุงเขตสามอ่ะชนกันหนักมากฮะ
นายกเอียด
นายกเอียด
ผ่านการสนับสนุนของใครนายกเอียดเป็นเสมือนกันเลขาคุณเดชอิศนะ
เด็กขาวทองนายกชาย
อ่า
ชนะใครครับ
ชนะ
เด็กปั้นของเจ๊เปียะ
เด็กในบ้านของคุณนาทีรัชกิจประการครับเขมพลอุ้ยไตยกุลครับ
เออนั่น
มุนินครับ
<laughs> นี่
มุนินเนี่ยนะ ที่ได้รับแรงหนุนจากนฤทธิ์ขำนุรักษ์แล้วก็มุนินเนี่ยเขาบอกว่าคะแนนก็ดีดีแต่สู้ยังไง นี่นายกเอียดแซงลิ้วเข้าประตู สี่หมื่นเจ็ดพันอ่ะ
ชนะเป็นเป็นหมื่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้นี่เขตเนี้ยโอ้นี่เขตเนี้ย
เข เขตนี้นะพี่วีนอกเหนือจากสองคนนี้สู้กันแล้วนะ
<laughs>
ผมว่าบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ก็ลุมสกรัมกันมาลุมมาตุ้มเลยนะ
คือพัทลุงเนี่ยภูมิใจไทยกวาดไปสอง
อ่า
เสียไปหนึ่ง
เสียไปหนึ่งครับ
ถ้าไม่เสียเขตนี้ก็ได้สามเชิดหน้าชูตาเลย
ใช่
นี่ถือว่าจุดอีกจุดหนึ่งจุดที่สอง จุดนราธิวาสโอ้นี่เราแล้วก็มัน
นราธิวาสครับ นราธิวาสยาวอฮาซันครับยาวอฮาซันวัชระยาวอฮาซัน
เออ
อันนี้แตกออกมามาอยู่ภูมิใจไทยครับรอบนี้
ถูกต้องครับ
กะว่ามาแน่นอน
เออ
นี่วัชระอยู่สายเดียวกับสุชาติชมกลิ่นครับ
เออเออ
แพ้ใครแพ้ลุตฟีฮายีอิแตอดีตนายก
อืม
เทศมนตรีบาเจาะครับ
แพ้แบบคาดไม่ถึงนะ
แพ้ห้าพันกว่าคะแนนพี่วี
อันนี้คือเต็งมากๆนะ
ใช่อ่ะ
เขตเขตสาม
และอีกเขตหนึ่งโอ้โหอันนี้มันมาก หัวค่ำ
อืม
จนถึงสี่ทุ่มกว่า
ครับ สัมพันธ์มยุโซต้องบอกกับคนใกล้ชิดของผู้กองธรรมนัสเลยนะ
นี่มือปฏิบัติการเลยตั้งแต่ยุคลุงป้อมพลังประชารัฐอ่ะเออ
ตั้งแต่ลุงป้อมแล้วแหละสัมพันธ์มยุโซเนี่ย
แวลุสลัน
โอ้โห
มาสาและ
นี่
นามลิ้วชนะสัมพันธ์มายุโซ มาร่วม สี่ร้อย ห้าร้อย คะแนนครับ เช้าขึ้นมาลืมตา
สัมพันธ์
สัมพันธ์มายุโซะแซงครับ
เออชนะ
ชนะครับ แล้วสัมพันธ์มายุโซะมายุโซะเนี่ยเข้าไปสองคนทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
<laughs> เฉียดฉิวมากเลยนะ
โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านอันนี้เรื่องนึง
ไอ้นั่นคือเหตุผลแรกเหตุผลที่สองเนี่ยกล้าธรรมเป็นพรรคที่น่ากลัวสำหรับภูมิใจไทยนะในระยะยาวเพราะเขาเล่นในวิธีการรูปแบบเดียวกับภูมิใจไทยซึ่งต่างอะไรต่างกับเพื่อไทยเพื่อไทยเขาเล่นแบบแนวกระแสคล้ายๆพรรคส้ม
อ้าว อ่าขายขายผักส้ม
แต่ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมเขาเดินในการเมืองแนวทางคล้ายอย่างน่ากลัว
เอางี้ เอานี่
<laughs>
พลซุ่มยิง sniper เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยเหรอ
ความเชี่ยวชาญและการยิงที่แม่นเนี่ย เป๊ะเหมือนกันครับ
อ้าว ถ้าแม่นแบบนี้ทรงพลังทรงทรงเป้าเนี่ย
ตรงเป้า
ถ้าปล่อยแล้วยาวให้เติบโตเนี่ยน่ากลัวไหมกล้าทำ
คือ คือถ้าปืนไอ้ sniper หันมาชนกันก็ปั้งกันเลย
ตรงเป้า อันที่สามกล้าธรรมห้าสิบแปดเอ้ยกล้าธรรมห้าสิบแปดที่นั่งมาเยอะเกินปกติ
อืม
อำนาจต่อรองสูงเข้าร่วมรัฐบาลวันไม่มีเสถียรภาพกันนะ
สูง อ้าว จริงๆอ่ะมีเสถียรภาพถ้ายึดติดกับสมการว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
บวกกับเจ็ดสิบสี่แล้วบวกกับห้าสิบแปดแค่นี้ครับไม่ต้องเอาใครเลยครับ
เออถ้าแค่นี้อยู่ สามสองห้าอยู่
แดงถอย รัฐบาลอยู่ต่อครับปรับคอรมอนิดเดียว
ครับ
เขียวถอยอยู่ต่อครับ
แต่ปัญหาตอนนี้คือดึงพรรคเล็กพรรคเล็กๆมาแล้วไง
ผมว่าปัญหามันอยู่ที่ผู้กองอย่างเดียว
ไม่รู้อะ
ตกลงเข้าร่วมรัฐบาลแล้วร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะส่งผลต่อจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีหนูหรือเปล่า
เดี๋ยวมันมันอยู่ไม่มันอยู่อีกข้อหนึ่ง
อ่า
หากดึงกล้าธรรมเข้ามาเสียงรัฐบาลสูงเกินจำเป็น
ถูกตอนนี้สูงแล้ว
ถ้า ถ้าถ้านับจากสองเก้าห้าปัจจุบันนะ
อ่า
สัดส่วนโควต้าสสอาจจะพุ่งไปสิบถึงสิบเอ็ดสสต่อหนึ่งรัฐมนตรี
อืม
บ้านใหญ่น้ำเงินตอนนี้รอเพียบ
ใช่
ที่ลุ้นอ่ะต่อไปอีกต่อไปอีกก็อันอันต่อไปเนี่ยก็คือว่าเอ่อเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ยไงโควต้าเนี่ยสิบ
นี่ นี่ไงโควต้าสิบกับแปดนี่แหละครับ
สิบกับแปดเนี่ยมันเกิน
มันส่งผลแรงกระเพื่อมต่อบรรดานักเลือกตั้งครับตอนนี้ กล้าธรรมเจอมรสุมอีกตัวหนึ่งอีกนะ
เมื่อกี้พี่โอพูดแล้วนะ
เออ
มีวันที่ถูกตีความกรณีถ้าตั้งเงื่อนไขผู้กองต้องเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ก็จะถูกยื่นตีความ
แน่นอนครับส้มต้องยื่นครับว่าจริยธรรมของรัฐบาลโดยเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ยเป็นยังไงกับกรณีของ
ซึ่ง ไม่รู้อะทั้งส้มทั้งส้มทั้งฟ้าน่าจะยื่นคือช่วงที่แล้วก็ไม่ยื่นเพราะเป็นเฉพาะกิจมาสามเดือนสี่เดือนตามข้อตกลงของส้มแต่ครั้งนี้เขายื่นแน่นอนเขายื่นเนี่ยคำถามว่าถ้าเกิดขาดจริยธรรมขึ้นมาเนี่ยนายกโดนฮะเหมือนนายกเศรษฐา
ผู้กองธรรมนัส อ่า เฉพาะกิจ อืมอืมอ่า ผมว่าประเด็นใหญ่ที่ฝ่ายน้ำเงินกลัว ดึงกล้าธรรมเข้ามาร่วมรัฐบาลเมื่อไหร่
ครับ
มันจะกลายเป็นบ่อที่ถูกเจาะยางไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยผมว่ามีทางเดียวครับ
ครับ
ถ้ากล้าธรรมจะเข้าร่วมเหมือนพี่ไผ่ว่าแหละ
เออ
ไม่มีเงื่อนไขครับ
ไม่มีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก่อนหน้านี้คือกล้าธรรมก็อยากคุมกระทรวงเกษตรต่อ
อืม
แต่แน่นอนครับคือทางภูมิใจบอกแล้วกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์อยากให้คุณสุปจีกำกับในฐานะรองนายก
เออ
ถ้าไม่ไม่ยอมศิโรราบทุกเงื่อนไขเนี่ย ผู้กองไม่นั่งรัฐมนตรี
อืม
นะผู้กระทรวงเกษตรยกให้กลับไปภูมิใจไทยหรือว่าเพื่อไทย ยอมเอากระทรวงอื่นๆยอมไหมล่ะ
ผู้ ผู้กองเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
สมัยไหนสมัยรัฐบาลแพทองธารถอยฉากมาอยู่ข้างหลังปล่อยให้อาจารย์แหม่มเป็นรัฐมนตรีแล้วผลงานเป็นยังไง ผู้กองมีประสบการณ์ว่าด้วยเรื่องของการกำกับหลังฉากแต่ว่าอำนาจไม่ได้อยู่ในมือมาแล้ว
ครับ
รอบนี้จะตัดสินใจยังไงมันอยู่ที่น้ำเงินและเขียวนี่แหละ
และแน่นอนพรุ่งนี้ผู้กองธรรมนัสท่านนายกอนุทินต้องเจอหน้ากันแน่นอนและเจอหน้าเขาไม่คุยเรื่องอื่นฮะเขาจะถามเรื่องนี้แหละสุดท้ายวันพรุ่งนี้เขาจะได้น่าจะได้คำตอบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลหรือไม่
อืม